สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino ช่อง AMS Techno นะครับ วันนี้มาดูโปรแกรมอัปเดตเจ้าตัว Pitch and Roll ของอาจารย์สโรจน์นิดหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นคลิปล่าสุดมั้งที่ที่ของโค้ดของอาจารย์สโรจน์ที่ผมมาทำก็คือคอร์สสอนออนไลน์ของอาจารย์สโรจน์ก็คือจะเป็น Pitch and Roll แบบนี้ แล้วก็บทสุดท้ายนะครับ ไม่แน่ใจบทที่เท่าไหร่เขาก็จะได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เป็นหน้าจอตัวนี้เลย แต่เข็มไมล์ตัวนี้กับวันเดือนปีตัวนี้เป็น จี พี เอส ผมมาแทรกไว้ต่างหากนะครับ ไม่เกี่ยวกับคอร์สของอาจารย์สโรจน์อันนี้จะมาอัปเดตก็คือหลังจากผมได้ทำเจ้าตัวเข็มทิศไปแล้ว ผมก็เลยอ่ะในเมื่อมันมีอยู่หน้าจอหน้าจอมันมีเหมือนกัน ก็เลยเอาโปรแกรมมารวมปัญหาก็คือแรมไม่พอนะครับ ผมต้องจับจำกัดจำเขี่ยตอนนี้ก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับ ยังมีบั๊กนิดๆหน่อยๆอยู่ แต่พอที่จะก้อมแก้มเอาไปใช้งานได้บ้างนะครับ อันนี้จะเห็นว่าหน้าจออย่างนี้ การเข้าโหมดไป setup เนี่ยต้อง setup ผ่าน Wi-Fi นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zero Set ค่า offset ของเจ้าตัว gyro เพราะว่าตำแหน่งการวางเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปวางในตำแหน่งรถเนี่ยค่าสูงต่ำเอียงซ้ายขวาเนี่ยรถแต่ละคันไม่เท่ากัน เราต้องเข้าไป setup เข้าไป zero ไปทีหนึ่ง หรือเข้าไปเซตเจ้าตัวเข็มทิศ เข้าไปเซตค่าของเข็มทิศเนี่ย calibrate ค่าเข็มทิศเนี่ย ก็ต้องเข้าเข้าไปทาง Wi-Fi การที่เข้า Wi-Fi กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้มันมี on board อยู่นะครับ กดไว้ ห้า วิ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า มันก็จะมีเสียงบีบนะมา อันนี้คือเข้า Wi-Fi นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ address ของ Wi-Fi ไปจับคู่ให้ได้ แล้วก็ key address เข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็เข้าไปเซตค่าได้เลย จะออกจากตัวนี้ก็คือกด ห้า วิเป็นการกดสวิตช์ไว้ ห้า วิ มันก็จะเด้งออก เดี๋ยวจะเห็นว่าบั๊กขึ้นมา เห็นไหมจอตัวนี้รูปหายไปประจำเลยครับ ยังแก้ไม่หายทีลองต้องกด reset board ครับมือแม่งทีก็เปลี่ยนโหมดไปเลย เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าเปลี่ยนโหมดทำไง เดี๋ยวจะบอกทีอ่ะลองกด reset board สิ reset board เป็นหนึ่งครั้ง รอแป๊บหนึ่งอ่ะมาละนะ หน้าจอมาละ อันนี้คือ reset board ไม่เกี่ยวกับการ offset นะครับ offset ค่ามันจะเข้าไปเก็บในเซคอมอยู่แล้ว แล้วก็มาโหมดเข็มทิศ เราทำ toggle ไว้ตรงนี้ สิบ ครั้งจะเข้าโหมดเข็มทิศ เนื่องจากมันมี เงื่อนไข ห้า วิอยู่ มันก็เลยจะไป ผมกดค้าง ห้า วิไม่ได้ มันจะเข้าโหมด Wi-Fi งั้นก็เลยทำไว้ก็คือกด toggle เนี้ยสิบครั้ง มันจะไปเข้าโหมดเข็มทิศ นับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเดี๋ยวเข้าโหมดเข็มทิศแหม อันนี้ก็จะเข้าโหมดเข็มทิศละ เข็มทิศก็จะมี My จี พี เอส เต็มรูปแบบอยู่หน้าจอนี้เลย อ่า อันนี้ จี พี เอส ไม่ active ละ ไฟ ไฟแดงติดค้างนี่ไม่ active ละ อ่า ก็จะบอกว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนโหมดได้ ผมทำมาให้ใช้เปลี่ยนโหมดได้ก็คือ calibrate ได้เปลี่ยนโหมดได้ มีบั๊กนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูทีว่าจะแก้จะแก้ยังไง ก็จะจะกลับไปโหมดเดิมก็กด toggle ไปสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันก็เข้าโหมด pit alone ก็ เอามาอัปเดต เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับเจ้าตัว สอง สอง feature ตัวนี้ เรามีเซนเซอร์สองตัวอยู่นี้ พร้อม จี พี เอส อยู่นี้พร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ พี ซี บี ตัวเดียว ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ก็ สนใจคอร์สอาจารย์สโรจน์ก็เข้าไป ทักแกได้ครับ จ่ายตังค์แล้วแกจะเชิญเข้ากลุ่ม แล้วก็ ฝากสนับสนุนแอปส้มผมด้วยนะครับ พี ซี บี เปล่านะครับ แต่ว่าคอร์สอาจารย์สโรจน์ได้ปริ้นเปล่า พร้อมอุปกรณ์พื้นฐานใช้งานได้เลยนะครับ เขาแถมคอร์สนั้นด้วย แถมในคอร์ส แต่อาจจะไม่มีเข็มทิศนะครับ เขาจะสอนเขียนโปรแกรมให้สองจอนี้ โดย ซี พี ยู ตัวเดียวนะครับ ก็ฝากอย่าลืมนะครับ เข้าไปสนับสนุนปริ้นเปล่า พี ซี บี เปล่าสำหรับจอต่างๆของแอปส้มของผมด้วย คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ